ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม นะฮะอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ขายรถครับวันนี้มาขายรถครับเพื่อนๆ มีรถสวยๆครับสวยทุกคันเลยครับ นะฮะ ต้อนรับปีใหม่ครับผมราคา เบาๆนะครับ สอบถามได้นะครับสอบถามได้นะครับราคานะฮะ เอาปากกามาจดนะครับ 0858400788 นะครับ เบอร์โทรสอบถามนะครับราคารายละเอียดนะฮะ ตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่2 ล้านมีทอนนะครับรถสวยๆนะฮะ เมื่อก่อนนี่2.2 ล้าน นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 1.9 1.8 1.9 2 หน่อยๆนะฮะ รถสวยๆนะครับ พร้อมนำไปต่อยอดธุรกิจนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสบายดีกันไหมครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ มีทุนแล้วพร้อมที่จะขยับขยายกิจการนะครับ มาได้เลยครับ นะฮะ สวยๆพร้อมใช้นะครับ ดูฮะดูช้าๆนะครับสวยๆพร้อมใช้ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกขนาดนะครับผม นะฮะ มีมาให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ เยอะมากนะครับสภาพสวยๆ นี่ YY06 สวยๆเลย120นี่เป็น แก๊งสีเขียว นะฮะ แก๊งสีเขียว ไม่รู้กล้องผมเป็นสีอะไรไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ สวยมากนะครับสภาพ สวยพร้อมใช้นะครับนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสายเหลือง สายเหลืองนะครับ นี่เลย นะฮะ 320e นะครับก็เป็นที่นิยมนะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างใช้ดีนะครับประหยัดน้ำมันนะครับกดดินแข็งได้สบายนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น 312D นะฮะ สภาพสวยๆครับเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะฮะ เก็บให้ใหม่หมดนะครับ สีอัจจารบี ของเหลวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น312นะฮะ สภาพสวยๆมุงกีเป็น5ฟันแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ ใหญ่มาก ตัวนี้เป็น 320e นะครับ อันนี้สภาพเดิมนะครับเดิมที่มา E-2 นะ E-2 เนี่ยเดิมๆมาจะยังไม่มีเสริมตรงนี้นะครับ ค่อยดูไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโคมัสุนะครับ200นะครับ PC 200อันนี้แท็กกว้างมากนะฮะดูฮะ เดิมๆเหมือนกันครับคันนี้ แต่คันนี้เขาเสริมมันนี่มาแล้วนะฮะ เสริมบูมอาร์ม นะครับมาเรียบร้อยแล้ว บุ้งกี่ก็สภาพดีอยู่นะ ไม่มีแตก ไม่มีบุบ นะครับใช้ได้เลย นะฮะอันนี้บุ้งกี่คันต่อไปบุ้งกี่เป็นแบบว่า มีรอยซ่อมนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราเสริมให้ใหม่นะครับเสริมให้ใหม่หมดนะครับ พร้อมใช้อยู่แล้วนะครับไปจอดที่ไหนไม่อายใครนะครับจาก ค่ายบางนาแท็กเตอร์นะครับ นี้ก็จะเป็น 320D นะฮะ พี่น้องตระกูลนี้ ก็ไม่แพ้กันนะครับ นะฮะสภาพก็ต่างกันนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ นะฮะ หารถไว้ใช้งานนะครับหารถไว้ต่อยอดธุรกิจนะครับเสริมทัพเสริมกำลัง นะฮะ นึกถึงเราได้นะครับบางนาแท็กเตอร์นะครับ นะฮะชื่อเสียงเรา สร้างมาหลายปีนะครับ ชัดเจนนะครับ สามารถเช็คได้เลยนะครับเครดิตเรานะฮะ อันนี้เดิมๆนะครับ ท่านจะสังเกตว่ามันจะไม่มี เส้นๆตรงนี้นะจะไม่มีบันไดตรงนี้นะฮะ 312E นี่ก็ ซุ้มเสียงเขาก็ไม่เบานะฮะ สภาพเขาสวยมากนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ สเปครถญี่ปุ่นจะล็อกมาอยู่แล้วนะครับผมจะมี มาตรฐาน ของเขามาอยู่แล้วนะฮะ สวยครับ มาดูตัวจริงได้นะครับที่บางนานะครับ นะฮะ ตัวจริงอยู่ที่บางนานะครับ นี่ก็จะมาเป็น135นะฮะ135สวยๆนะครับ สวยจริงๆพร้อมใช้ นะครับ โอเคครับสุดแถวพอดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะ จบกันไว้แค่นี้นะครับแถวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูเป็นแถวๆไป โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ